สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 กันยายนถึง 23 ตุลาคม โดยเป็นการดูดวงความรักในช่วงครึ่งแรกของเดือนมีนาคมนะ คือวันที่ 1 ถึง 15 มีนาคมนะคะ และสำหรับชาวตุลหรือชาวส่องที่เข้ามาชมคลิปนี้ แอนย้ำเหมือนเดิมนะ คลิปนี้เป็นคลิปที่จัดทำขึ้นโดยทั่วไป ไม่ได้จัดทำขึ้นเพื่อคุณหรือเพื่อใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาดูแล้วการกระทำของคุณกับการกระทำของเขาพลังงานมันสลับกันเกิดขึ้นได้ ดูแล้วรู้สึกตรงมากตรงน้อยไม่ตรงเลยเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเป็นคลิปทั่วไปนะคะ ไม่ได้จัดทำขึ้นเพื่อคุณหรือเพื่อใครย้ำอีกทีนะ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณ เพราะฉะนั้นดูแล้วไม่ต้องอินนะคะ ดูไว้เพื่อความบันเทิงเฉยๆนะ สำหรับคลิป นี้ของชาวราศีตุลนะคะ ความรู้สึกที่แอนได้จากคลิปนี้นะ ชาวตุลบางท่านนะคะ คุณกับแฟนคุณเนี่ย รักกันนะ รักกันครอบครัวก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะค่ะ คือต่างฝ่ายต่างทำงานนะคะ ต่างฝ่ายต่างทุ่มเทเพื่อครอบครัวนะ แต่ว่าพวกคุณเนี่ย ทำไมทะเลาะกันอะ คือ ทะเลาะกันแล้วก็สู้กันเอง โดยที่พูดกัน3คำทะเลาะกัน5คำพูดกัน5คำทะเลาะกัน8คำ มันเป็นอะไรที่เต็มไปด้วยความรู้สึกอึดอัดสับสนวุ่นวายอะค่ะสำหรับไพ่กองนี้ที่แอนรู้สึกนะ คือมันเหนื่อย คุณก็เหนื่อย เขาก็เหนื่อย ทุกคนเหนื่อยหมด ทั้งๆที่รักกันน่ะ มันไม่มีอะไรนะคะ มันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยสำหรับความสัมพันธ์ของคุณนะ ถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปนะคะ พวกคุณมีแนวโน้มที่จะก้าวไปสู่จุดที่มันเลวร้ายอะ หันหน้ามาคุยกันใหม่ ใช้คำพูดดีๆให้กันได้ไหม ค่อยๆคุยกันนะคะ ค่อยๆคุยกัน ค่อยๆปรึกษากันนะ อย่าใช้คำพูดที่มันรุนแรงนะ 8 ดาบ 2 ดาบ 10 ดาบ อย่าใช้คำพูดที่มันฟาดฟัน อย่าหันดาบเข้าหากัน นะคะ เธอพูดอย่างนี้ให้ฉันเจ็บ ฉันจะพูดอย่างนี้ที่แรงกว่า ฉันจะใช้คำที่มันแรงกว่า เพื่อให้เธอเจ็บกว่า อะไรแบบนั้นนะ ชัยชนะบนซากปรักหักพังมัน ไม่มีประโยชน์อะไร นะคะ คุณเองก็เต็มไปด้วยอารมณ์นะ ในช่วงนี้นะ เขาเองก็ทั้งเหนื่อยจากงาน ทั้งต้องมาสู้รบกับคุณ คุณเอง หรือว่าอาจจะเป็นคุณเองที่เหนื่อยกับงานมา แล้วมาเจอเขาที่อะไรก็ไม่รู้ใส่อารมณ์กับเรานะคะ โดยที่พวกคุณเนี่ยพื้นฐานไม่มีอะไรนะ รักกันดีนะคะ แต่ทำไม <laughs> มันเป็นแบบนี้ล่ะชาวตุลนะ ใช้คำพูดระวังหน่อยนะคะ คนพูดไม่จำแต่คนฟังเขาไม่ลืมนะใช้คำพูดที่มันนุ่มนวลดีกว่า เราหรือเขาเนี่ยหันหน้ามาคุยกันนะคะถอยกันคนละก้าวดีไหมค่อยๆปรับความเข้าใจกันใหม่นะคะเรา ถ้ามันต้องเกิดการจบขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณมันควรเป็นการจบปัญหานะไม่ใช่จบความสัมพันธ์นะเพราะว่าความสัมพันธ์พวกคุณเนี่ยเราดูแล้วมันไม่ได้มีคนอื่นไม่ได้มีอะไรเลยมันเกิดขึ้นจากตัวพวกคุณเองที่ไม่เข้าใจกันไม่ยอมเปิดใจมาคุยกันนะ คุยกันหน่อยนะคะชาวตุลนะ สมมุติว่าวันไหนมัน มีวันหยุดดีๆนะคะชวนกันออกไป ปิกนิกชวนกันออกไป weekend ไปเที่ยวนะคะแบบ one day trip ก็ได้นะคะใกล้ๆที่ทำงานหรือที่บ้านนะแล้วใช้เวลานั้นอยู่กับแฟนอยู่กับครอบครัวนะคะแล้วก็ลองคุยกันนะในช่วงที่เขาก็ไม่ตึงเราก็ไม่ตึงนะคะบรรยากาศดีๆอะไรเงี้ยนะก็ลองคุยกันดูว่า ที่ผ่านมาระหว่างเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเป็นแบบนี้นะคะใช้คำพูด ชโลมจิตใจกันนะใช้คำพูดเยียวยารักษากันนะคะอย่าใช้คำพูดมาเป็นดาบทิ่มแทงกันและกัน นะสำหรับชาวตุลนะคะโอเคแล้วเดี๋ยว ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ